ในคลิปนี้นะครับผมจะขับรถที่สามารถแปลงร่างเป็น prop ได้ไปทำงานดำแล้วหนีตำรวจที่ไล่จับด้วยการแปลงร่างเป็นพุ่มไม้ไปถังขยะไปแอบเนียนตามจุดต่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะขับรถแปลงร่างเป็น prop ไปแอบเนียนแล้วหนีตำรวจได้หรือเปล่าก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ Warp Town ประเทศแนว community เปิดใหม่ได้ไม่นานประเทศเข้าง่ายไม่ต้องสอบแค่กรอกข้อมูลและรอให้มีตรวจสอบก็เข้าไปเล่นได้เลยผู้เล่นใหม่ของตามทันได้ของพร้อมเล่นและอาวุธฟรีตั้งแต่เริ่มต้นยิ่งมากับเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นแก๊งประเทศมีสวัสดิการเพิ่มให้อีกกิจกรรมแน่นๆมีลูกกิจกรรมให้เล่นตลอดทั้งวันประเทศมีซื้อขาย โอ ซี มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและมาเล่นกันได้นะครับที่ประเทศ Warp Town ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้ไอชิก้าเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
ทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวมึงลงไปจกปูนเลยเพื่อนอ่ะมึงลงไปจกปูนเลย
มึงจะพากูมาทำอะไรเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอตำรวจมาเดี๋ยวกูโชว์ให้ดูเพื่อน
มีอะไรเผงๆอีกแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่มามาโอเค
เฮ้ยมามามาตำรวจมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวโชว์อะไรให้ดู
ตำรวจมีเยอะกว่านี้ไหมครับ
<laughs> ล้อหลอกนะ
ต้องตามมาเพิ่มนะครับนี่ไม่ไหวนะครับคุณตำรวจคันเดียวอ่ะ
มา
<laughs>
อย่ากระพริบตา มาไหม
กูไม่กระพริบตากูดูอยู่
โอเค ตาอุ๊ย ตามมาติดโอเคได้อยู่
มาตามมา
เฮ้ยตำรวจเขาอุ๊ยสองคันแล้วนะ
โอ้ยสองคันว่ะ <laughs> เมื่อกี้เสียงเสียงคำท้าทายมีผลนะเนี่ย
เออหนึ่ง เอ้ย
เฮ้ยเขามาสองคันเพื่อนเขามาสองคัน
รถตำรวจแป๊บนึงขอลองรถตำรวจก่อนละกันว่าแรงไหม
โอ้ยทดสอบทดสอบถือว่าทดสอบ
ขอทดสอบก่อนละกันโอ้ได้เนี่ย
พอพอได้พอได้
ไม่ค่อยเท่าไหร่ดีกว่า
เท่ากัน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 ไม่เท่าไหร่
โอ้ให้อย่างนี้นี่กูหลุดง่ายๆเลยนะ
ชิวชิวชิวมาก ไหนจะพากูไปทำอะไรเนี่ยไหนฮะ
<laughs>
อะไรอ่ะเอ้า เอาเฮ้ยเอาแล้วทำไมกูนั่งอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยเอา เฮ้ยเอา
หุย
อุ้ย
รู้วะเนี่ยกูจับเครื่องก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮียกูนึกว่าเห็นกูนะ
แป๊บนึงนะเพื่อนไอ้เหี้ยแล้วแม่งเสือกชนกูโดนไงกูว่าจะโป๊แตกเลยไอ้เหี้ยยังไม่ทำทำอะไรเลยไอ้เหี้ย
เออ โคตรเกรียน
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงเปลี่ยนเป็นยาได้ไง
คือตอนเนี้ยอ่ะมึงน่าจะรู้แล้วว่ารถกูทำอะไรได้ก็คือตอนเนี้ยรถกูสามารถปลอมไม่ใช่ปลอมดิแปลงร่างเป็นพ็อปได้เพื่อนคือตอนเนี้ยกูเซตมันเป็นหญ้าอ่ะมึงดูเห็นไหมก็คือรถกูสามารถแปลงร่างได้ตอนเนี้ย
โคตรเกรียนนะ
คือตอนเนี้ยกูกูกูสามารถแปลงร่างได้หมดเลยเว้ยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เป็นแบบพวกถังขยะอะไรก็ได้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวกูลองเซตเป็นเป็นถังขยะก็ได้อ่ะอย่างเห็นไหมเป็นไง ไอ้เหี้ย
อย่างเกรียนอะ
คือกูเป็นอะไรได้หมดตอนเนี้ยแต่คือตอนเนี้ยกูเซตไว้แล้วว่ากูจะเอาอะไรมามั่งที่จะมาเล่นกับตำรวจกูจะเอาที่มันเป็นอันของเนียนๆกับแมปไม่เลยเพื่อนแค่ถังขยะกูจอดเงี้ยตำรวจก็ไม่รู้ได้เพื่อน
เออ
อย่างกับหญ้าเมื่อกี้เราก็ไปจอดตรงที่มันเป็นพื้นดินพื้นหญ้าแล้วเราก็แฝงตัวเป็นหญ้าแค่นั้นอะจริงๆเราเคยทำไปแล้วนะเกี่ยวกับพ็อปเนี่ยคือตอนนั้นเราทำอะไรนะตอนนั้นเราปลอมตัวเราเองใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้เราจะเอามาใช้กับรถด้วยลองดูว่าตำรวจเขาจะรู้ไหมเอาเลยนะจบละเฮ้ยตำรวจมาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้กูเซตไว้เป็นหญ้านะเพื่อนเดี๋ยวมึงดูกูทำให้ตำรวจงงอยู่ๆก็หายไปเลย
เกรียนจัด เออ เออ กูต้องเปิดชื่อบนหัวด้วยไม่งั้นกูไม่รู้ว่ามึงแอบไหนอะกูเองก็จะงงอ่ะกูว่า
สิบเก้าแปดเจ็ดตำรวจเห็นกูปะ
เฮ้ยหาย
หายเหรอ
เฮ้ยเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่ปะ
ไอ้เหี้ยสองโค้งหายมันบอกอุ้ย
อ่ะ
หายจริงนะเนี่ย เออหายไปเลย
<laughs> กูว่าไม่ต้องแปลงร่างแม่งก็
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหายแล้วตำรวจบอกสองโค้งหายไปแล้วตำรวจขับหนีไปแล้ว
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาไปกูโจกที่เดิมนะ
แต่เหมือนจะมีคันมาว่ะ
เฮ้ยมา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 คันเดียวเหมือนเดิมเดี๋ยวกูไปตรงเหินโอเวอร์ดีกว่าแล้วกูค่อยไปแอบแถวที่มันเป็นพื้นหญ้าตรงนั้นอ่ะให้มันได้ตามหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไวไป
เฮ้ยอะไรอะพูดอะไรอะ
ยังติดคดีอยู่นะครับมีคนแจ้งมา
นั่น
เอาไอ้เหี้ยยังติดคดี <laughs> แล้วทำไงอ่ะกูโดนยางเลยเหรอก
เออ มึงติดคดีนะเอามึงเสียยางดิเอาดิโดน
ูโดนยางเลยเหรอเหี้ยแต่เขายังยังยิงยางเดียวเขายังให้เล่นอยู่โอเคโอเคตำรวจใจดี ตำรวจใจดีไม่เป็นไรเว้ยยางหนึ่ง
นี่
ไม่เป็นไรเว้ยกูสี่ยางกูก็หลุดกูบอกเลยกูเอาเหินโอเวอร์ตรงนี้เลยกัน
อย่างนั้นก็ตัดเทคตัดตัดเทคสองเอ้ยเขาบอกว่าตัดเทคสองแล้วเว้ย
ใช่หรออุ้ย
เออ
เฮียแล้วรถกูชนสะดุด
จิบหายแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเว้ย
ไม่เป็นไรชิว
กูเลี้ยวไปตรงนี้น่าจะหายแล้วเนี่ยหายได้ปะ
ยังเห็นอยู่เห็นอยู่
อุ้ยโอเคโอเค
ตามตูดเลยติดตูดติดตูดติดตูด
มึงบอกกูอีกทีแล้วกันนะโอเคไหมเพราะกูน่าจะเสียหลักถ้ากูหันมองอ่ะ
โอเค
เอาตำรวจเสียเหลี่ยมนะอย่างเงี้ย
โอเค อยู่ไกลอยู่ไกลสวย เห็นเห็น
เห็นใช่ไหม
มันแจ้งนะมันแจ้งนะเออ ต้องหาโค้งหักศอกด่วน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอุ้ยเฮียโอเคโอเคนึกว่าแรง
แรงไปปะเนี่ย
ไม่แรงไม่แรง ไอ้อีกนิดแต่กูลงน้ำแน่
ตกน้ำปะไม่ตกเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันมานะมันเข้ามานะ
มันเข้ามาเหรอแล้วกูแอบ
สวยเออมันเข้ามาแล้ว
กูแอบแล้วกูดับเครื่อง
เอ้ยสวย
กูแอบแล้วกูดับเครื่อง
เอ้ยสวยสวยเพื่อนสวย
ไปไหนวะ
ไปแล้ววะ
อุ้ยไปไหนวะ
ไปแล้ววะ
เห็นปะ
ใช่เหรอ
เออไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ไปไหนแล้วอ่ะพี่ไม่ได้มองเหรอเมื่อกี้
เร็วมาก
ไม่ไม่เห็นนะเร็วมาก
หรอ
เอาเร็ว เอาเร็ว
เขาออกมาทางเนี้ย
แล้วตำรวจเขามาดักด้วยป้าเมื่อกี้กูเหมือนจะได้ยินเสียงว่าเขามาดักนะ
เออใช่เขามีสองทางเลย
เฮ้ยรถแรงขนาดนั้นเลยวะ
เราคิดว่ากูลงน้ำปะวะ
ถ้ามาทางนี้เราต้องเห็นดิพี่น่าจะไปทางนู้นแหละถูกแล้ว
เออ ถ้าเขาเลี้ยวเราต้องเห็นดิพี่เขาน่าจะไปทางนู้นแหละ
งงไง ขออย่าชนกูก็พอตำรวจ
หรอ
อ่ะอ่ะตกน้ำหรือเปล่า
ตกน้ำหรือเปล่าเอา
พุ่งตก
ใช่ใช่เขามาทางเนี้ยแล้วก็หายไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขามาทางเนี้ยแล้วก็หายไปจะรู้หรือเปล่าว่าเพื่อนกูอยู่นั่น
อะไรอ่ะเขาจะมาจอด ไอ้ยาเผาขนไอ้เหี้ยอุ้ยเขาจอดเพื่อนเขาจะลงน้ำปะเนี่ย
เอออุ้ย มันจะลงน้ำมันลงน้ำคนหนึ่งเพื่อน
เออ
เอ้ยลงน้ำสองเพื่อนลงน้ำสองไอ้จีมึงมึง
เขาจะลงน้ำเพื่อน เขาน่าจะดำน้ำลงไปเช็ครถว่ามีรถไหมเพื่อนเพราะว่าถ้าถ้ากูลงน้ำมันจะมีหลักฐานไง
เออเออ เออใช่ใช่
ไม่มีว่ะเหมือนโป้อะ
เฮ้ย
มีของแน่เลย
เหมือนโปรอ่ะ
มันอยู่บนสะพานนี่หว่า
เพราะว่า
จริงๆผมผมผมเห็นใครนะ
ใช่เหรอ
เออ
พี่ว่าเขาน่าจะมีของเพราะว่าเพราะว่าอีกคนนึงมาทางนั้นไงมันต้องเห็นแต่เขาหายไป
เขาน่าจะมีของ
ใช่ใช่ ไอไออะไรนะเออ
เขา อุ้ยอุ้ยเฮียเพื่อนมันขับเช็คเช็คพุ่มตรงนี้
ชาไทยตอนที่ตอนที่ เข้าเข้าเวรมาชาก็บอกว่ามันลดแบบนี้เลยหายเลยอยู่ดีก็
เออ
เมื่อกี้มันขับปาดพุ่มแล้วน่ะ
หาย แม่งเลยสีแดง
เอ้ยมันคุยกันใหญ่เลยเพื่อน
น่าจะมีของ
มันบอกว่าอะไร
ผมว่าผมว่ามีจริง
มันบอกว่ามึงน่าจะมีของแบบหายไปเลยแบบ
เพราะว่าเสียงรถมันหายไปเลยอะ
เสียงรถมันหายไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เลี้ยวปุ๊บแล้วเสียงรถก็ดับเลย
เสียงรถก็ดับ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เป็นกูกูก็คาใจนะไอ้เหี้ยมันแค่เลี้ยวแป๊บเดียวมันหายเลยอะ
เอ๊ะอย่างเกรียน เลี้ยวปุ๊บหายปั๊บไอ้เนี่ยอีกคนหนึ่งก็ดักอีกทางหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งก็มาอีกทางหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้ได้ยินเสียงหวอกูได้ยินเสียงหวอว่ามันมีอีกทางมันมีคนดักเพื่อนตำรวจเขาจำกูได้แล้วตอนเนี้ยรอบต่อไปถ้าเขามาอันนี้แน่เพื่อนโดนจับตาเป็นพิเศษอะไอ้เหี้ย
มิมอ่ะกูบอกเลย เฮ้ยมันเปิดวอลว่ะ
โอเคมาละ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 มาสองคันวิเหมือนจะรถคันเดิมมะเนี่ย
เป๊ะ เป๊ะ
คนเดิมเหรอ
มีนั่งสองคนนึงมีคนเดิมคนนึง
โอเคไอ้คันหลังใช่ปะไอ้คันหลังน่าจะจับตาดูกูเป็นพิเศษนะกูว่าเฮ้ยมันเช็คชื่อกูมันจะเช็คชื่อรถไม่เชื่อไหมมันเช็คชื่อรถ
เอาแล้ว เฮ้ย เออเออ
มันเช็คชื่อรถไอ้เหี้ยแอบเนียนนะเนี่ย
เออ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 กูเห็นแล้วเหลี่ยมมัน
ไม่ได้นะตำรวจ ไอ้เหี้ย
แอบเช็ครถได้ไงอ่ะเฮ้ย
แอบใช่ใช่แอบเช็ครถนะก็รู้นะ หาเรียนก่อน
ตำรวจมิม
กูว่าเราต้องเหินอุ้ยรถมันแรงแป๊บนึงเดี๋ยวกูต้องเหินก่อนแล้วก็เราค่อยใช้เว้ย
อย่างนี้แหละจังหวะนี้ยังไง
ถ้ามาย่าตรงนี้ถ้าตำรวจเขาเสียหลักอุ้ยกูได้แล้วเนี่ยถูกไหม
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเออเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ไม่เห็นปะแป๊บนึงกูไปข้างหน้าอีกนิดนึง
ไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้เห็นกูยัง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นมึงอยู่ไหนเอ้ยเขาเห็นเขาเห็นเห็นเห็น
เอาไอ้เหี้ย
เห็น เห็นเห็นเลย
แล้วกูจอดทำไรเนี่ยไอ้เหี้ยกูเกือบกด
มึงมาจอดอะไรตรงนี้
กูจะกดแล้ววันนี้ไอ้เหี้ย
กูบอกว่าเห็นเห็น มึงช้าไป
เออไอ้เหี้ยกูไม่กลัวไม่ชัวร์ไง
เอ้ย
โอ้โห
เอ้ยโอ้โหยังเป๊ะอีก หนึ่งยัง
ยิงกูไม่โดน
อุ้ย โอ้ตายแตก
โดนโดนโดนแล้ว แล้วกูโดนกูหลอกมาอย่างนี้
สวยเอ้ยสวยหลอกได้สวยเพื่อนหลอกได้สวย
โดนกูหลอกมาอย่างนี้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้อุ้ย
ต้องต้องงัดท่าไม่ตายอะไรสักอย่างแล้วแหละ
เริ่มเริ่มเริ่มห่างเริ่มห่างเริ่มห่าง เริ่มห่างนะ
สวย
แล้วกูเหินมาย่าแถวนี้
สวยเพื่อนแต่คันนี้เหินแม่นคันนี้เหินแม่น
โอเค อุ้ยกูสามารถใช้ได้เลยแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยแต่เขาเสียเวลาเอ้ยสวยสวยสวย
กูกูกดแล้วกูกดแล้วกูกูกดแล้วกูกดแล้ว
สวย
กูดับเครื่อง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาบอกเฮ้ย
เหินม้ามไปไหนอ่ะ
เหรอ
เหินน้ำไปไหนอะ เอ้ย
ลงปุ๊บกูกดปั๊บเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ปั๊บหายไปเลยพี่เสือ
เขาหายไปเลยพี่เสือ
ขอ report เลยนะ
ตำรวจเขารู้เหรอไอ้เหี้ย
ขอ report เลยละกัน report แล้วล่าสุด
เดี๋ยวกูแอบไปที่อื่นก่อนไอ้เหี้ย แต่เมื่อกี้มีตำรวจเช็คชื่อกูนะกูกูว่าตอนนี้ไม่ได้การแล้วตำรวจเขาน่าจะเริ่มแบบอันนี้แล้วเขารู้แล้ว
เริ่มรู้แล้วเออ
ถ้างั้นอ่ะแป๊บนึงกูกูต้องปลอมตัวว่ะเดี๋ยวกูเปลี่ยนสีรถแล้วกูไอเปลี่ยน skin ใหม่เดี๋ยวเพื่อนทำให้ตำรวจเขาแบบไม่เอะใจคือตอนเนี้ยคือถ้าเขาเจอกูอ่ะใช่รถแดงตัวกูเนี่ยเดี๋ยวเขารู้แน่ๆตอนเนี้ยเราต้องแบบปลอมตัวเป็นคนอื่นแล้วก็ให้ตำรวจเขาไม่เอะใจเว้ยเพื่อความเนียนเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันรู้เปลี่ยนทรงผมใหม่เปลี่ยนการแต่งตัวใหม่หมดเลยกูว่าต้องเปลี่ยนตัวหนีอ่ะ
ไม่ใช่คนเดิม รอบนี้เปลี่ยนอันนี้ด้วยไหมเปลี่ยนพ็อปด้วยไหมเนี่ย
เออเออใช่เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยน prop ด้วยถ้างั้นมันต้องเป็นถังขยะแล้วแหละต้องใช้ถังขยะอ๋อกูรู้แล้วต้องต้องเป็นอันนี้ไว้เพื่อนกูว่าไม่ใช่ถังขยะต้องเป็นอันนี้ไอ้ตู้อันนี้ตู้อันนี้
ตู้โทรศัพท์เหรอ
ตู้โทรศัพท์ใช่อะไรนะกูเอาต่อยนะ
เออเอาเลย
นี่นี่มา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 ใช่คนที่เคยโดนเคยเจอไหม
เอ้ยไม่มั้ง
ไม่หรอ
ใช่เหมือนจะไม่นะ
มาอีกคัน
เอ้ยไอคนนี้เคยเจอ
ใช่หรอเขาจะพูดอะไรเปล่าวะเขาเขา
เออ
คลิปเดิมเนี่ย
เอ้ยมิสเตอร์เขาเปลี่ยนสีรถเอ้ยเขารู้เขารู้
เขาพูดเขาทักทาย ใช่เหรอไอ้เหี้ยรู้ได้ไงอ่ะแม่งเช็คเลยอย่าเช็คเลย
<laughs> กูได้ยินเสียงก็เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนสีรถเอ้ยสวยเพื่อน
ตำรวจแม่งเช็คเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย
หลุดไปสอง เอ้ย
เจอกูเหลี่ยมเจอกูเหลี่ยม เอ้ยถ้าอย่างนี้โดนกูง่ายๆเลยแล้วเนี่ย กูแบบโคตรไวโคตรเนียนนะตอนเนี้ย
<laughs> มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่แถวแถวปั๊มน้ำมันเพื่อน
มึงหายไปได้ไงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูแขนกูหลุดกูหลุดกูหลุดเพื่อน
เอ้าโอ้ย
เอาไอ้เหี้ยกูหลุดแล้วมึงดูตำรวจไว้เพื่อน
มันไม่มีใครหามึงเจอเลย
กูเข้ามาแล้วเพื่อนกูหลุดเมื่อกี้แล้วมึงดูตรงที่กูหลุดดิเหี้ยแม่งพบนี่ยังอยู่ไอ้สัส
<coughs> เออแล้วมึงขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นไม่ได้แล้วรถกูหายไปเพื่อนเอารถกูกลายเป็นพ็อปตรงนี้อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยมึงวาง ตู้โทรศัพท์
แล้วพ็อปแม่งแข็งด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ยดีนะกูหลุดพอดีเอ้ยกูหลุดตรงที่กูแอบได้แล้วไอ้เหี้ยไม่งั้นมันจะแบบอยู่ๆกูหายไปไงตอนกูขับอ่ะเดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนพ็อปพ็อปเมื่อกี้กูแคสเพราะว่าพ็อปเมื่อกี้แบบวะเอาไปถังขยะแล้วกันไอ้เหี้ยกูว่าตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนตัวละครไปก็เท่านั้นว่ะแล้วเขาเช็คไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวเราจะใช้ให้เนียนที่สุด
เฮ้ยมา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 
ถ้ามาเจอกูปุ๊บเดี๋ยวบอกเลยว่าแจ้งเพื่อนแน่ เอ้ยเขาลงมาเขาเช็คกูว่า
คุยกับผมหน่อย
<laughs>
ไอ้เหี้ยอาจจะให้กูพูดไอ้เหี้ยทำทรงเบาไม่ได้ยินทำทรงเบาไม่ได้ยิน
โหลครับคุยกับผมหน่อย
เนี่ยกูบอกเลยว่าตำรวจตอนนี้จะวอลคนอื่นมาแล้วนี่ไงแม่งมาเพิ่มจริงด้วยมึงดูดิเอาเต็มระบบใส่กูจัดอะตอนเนี้ยคือกะไม่ให้แบบล้าสายตาเลยอะตอนเนี้ยตำรวจอะ
<laughs> หลุดสายตาปุ๊บโดนแน่มึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เยสมึงได้ยินไหมเขาบอกขอเหินตึงๆแล้วพี่ขอลายตึงๆเออ
ใช่เหรอ
เอ้ยเขาพูดอะไรวะตลาดนะไม่ได้ยิน
เขาพูดอะไรไม่รู้อะ ลายตึงๆเหรอ ได้
คนนี้ลายเลอะเยอะอยู่เขารู้ได้ไงวะ
เขารู้ได้ไง
<laughs>
หื่นไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้ เดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวมึงดูนะอุ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเสียหลักไม่ได้ละมันจะติดตูดกู
ไม่เป็นไร
โอ้ห่างนี่ว่ะ
ไกลไกลไกลห่างไกลห่างมาก โหหายเลยนะเนี่ย
กู ปึ๊บ
เฮ้ยหาย
<laughs>
มึงอยู่ไหนอะ
กูเป็นถังขยะเนี่ยมึงเห็นไหมถังขยะตรงไอ้แท้งเหลืองอะข้างโรงพยาบาลตรงเนี้ย
ไหนวะ แท้งเหลืองข้างโรงพยาบาล
มึงหันมาทางร้านเสื้อผ้าเพื่อน ไม่เห็นถังขยะอันนึง ที่มันตั้งไม่เนียนอะ
ไหนวะ อ๋ออ๋อกูเห็นละ
เขาจอดทำไมอะ
ข้างเสาเสาอันนั้นใช่ไหมเสาไฟฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ กูแอบไปได้ไหมมัน
เขาไม่รู้
มึงว่ามันจะมองกูไหม
ไม่รู้เขาไม่รู้
ไม่น่าจะรู้นะเดี๋ยวกูวนไปไหม เจอกูปะวะ
เอ้ยโหมันลงรถมันลงรถอะดิ
เดี๋ยวกูจะลากเล่นยาวๆอ่ะ เอ้าเหี้ยไม่ไล่แล้วมั้งน่ะ
เอ้ยมันลงรถอีกแล้วมันลงรถอีกแล้วมันขึ้นรถมันขึ้นรถ
อ๋อคนละคัน อ๋อคนละคันนี่วะ
<laughs> เจอล้อหลอกจัด ใช้เลยใช้เลย
ใช่เหรอ
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงหายไปแล้วเนี่ย
หลังโรงพยาบาลรอบนี้อยู่หลังโรงพยาบาลอุ้ยอันนี้เนียนอยู่อันนี้เนียนอยู่ เฮ้ย มีคนมามีคนมา เขาทำอะไรอ่ะ
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
กูบีบแต่
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินปะวะ
เอ้ยมันพูดมันกดวอมันบอกเฮ้
เอ้ยมันไปดูซอยข้างหลังด้วย
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะไปโผล่ตรงไหนได้บ้างวะ
มีบีบแต่เรียกแต่
มีบีบแต่เรียก
มึงว่าจะมองตรงกูไหมตอนเนี้ย
<laughs> ไม่ไม่
เดี๋ยวกูจะแอบไปอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยกูสตาร์ทรถ
ไม่รู้ไม่รู้ เฮ้ย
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 กูว่าแปลกๆแล้วตำรวจแปลกๆแล้ว
เฮ้ยมันเล็งอะไรวะน่ะมันเล็งปืนอะไรแปลกๆ
เขาใช้เมนูเช็คว่ากูอยู่แถวนี้ป่าวะ
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวมาดูดิ แปลกๆเนี่ยตำรวจ
<laughs> เลยไปแล้วเลยไปแล้ว
เฮ้ยเขากลับมาว่ะ เดี๋ยวกูจะโผล่มาเพื่อน
เอ้ยเขาขึ้นไปข้างบนเขาเช็คบนหลังเอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย กูเล่นได้ทั้งวันอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
แล้วกูก็ปลอมตัวแล้วกูก็ดับเครื่องกูก็ดับเครื่อง ขับมาจากข้างหน้ายังไม่เจอไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
กูเล่นกับคนดังอยู่ว่ะ
กูเล่นกับคนดังเหรอวะ
เขารู้เหรอใช่ปะเขารู้แล้วใช่ปะ
เออเออ
แต่เขายังไม่รู้ไงว่ากูหายไปได้ไง
ใช่เรียกกำลังเสริม
เฮ้ย มีคนมาเพิ่ม
ปีนขึ้นไปดิปีนขึ้นไปดิ
เฮ้ยแล้วเขาทำอะไร
ปีนขึ้นไปดิเออเปิดปีนนะเออ
ปีนขึ้นไปดิปีนขึ้นไปดิ
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงกูขับรถแล้วกูจะขึ้นหลังคายังไงก่อน
เออกูไม่อยากรู้ว่ามึงจะขึ้นไปได้ยังไง
ถ้ากูกระดึ๊บไปเขาจะรู้ป่าวะ
บีบแต่อีกรอบเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยอ่ะกูบีบแต่อย่างเงี้ย อุ้ย
เอ้ย เออ
ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมึง
เออก็ตามหาเสียงแต่
เฮ้ยมีคนเห็นกูแล้วคันน้องเห็นกูแล้ว
เอ้ย เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยแม่งเริ่มมาใกล้เริ่มมาใกล้
เออ
ติดตูดกูแล้วว่ะ
เอ้ยเอ้ยโห
กูดับเครื่อง
ไอ้เหี้ย หักมุมจัด
ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
กูจัดทรงรถกูแป๊บแป๊บนึงอันนี้คือเนียนจัดเลยอะ
อะไรเลยแล้วแล้วก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยชนตูดกูปะเนี่ยรถกูยาวปะอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
บีบแต่ดิบีบแต่เรียกคันหลังเลย
นั่นไง
นั่นไง
เออเนี่ยราคา
เออเนี่ยหลังคาเออมันยังคิดว่ามึงอยู่หลังคา
ร้านตัดผม
ตำรวจแม่งหลอนไปหมดแล้ว
โอ้อยู่ข้างหน้าถนน
เออเอาบุ๊กไปดูข้างหน้าเอากระโดดให้หน่อยเฮ้ยอีกคนหนึ่งมันขึ้นตึกอีกแล้วไอ้จีมันเช็คบนตึก <laughs> เนี่ยเนี่ยเห็นไหมบนตึกเห็นไหม
อุ้ยมัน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 เรียกกำลังเสริมมามันเอามันเอาคนมาเพิ่ม เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
เอ้ย มันวนอยู่ข้างหลังเนี่ย
กูไปต่อกูไปต่อ
มันอยู่ข้างหลังในซอยเพื่อนอยู่ในซอยขึ้นบนตึกคนหนึ่ง
มีคนเจอกูแล้วกูกูขับมาแล้วร้านเสื้อผ้าเพื่อน
ซอยข้างหลังที่มึงอยู่เลย ไอ้คนนี้อะไรว่าเจ็ดห้าหกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
กูแค่อย่างนี้ก็หายไปแล้วอ่ะ
ไปก่อน มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงหัวหัวสะพานอะหัวทางลงอะ
ไหนวะอ๋อกูเห็นละ <laughs> บีบแต่ดิ
มันบีบแต่มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยมันบีบแต่มันอยู่ไหนวะ
ถ้างั้นกูเฉลยตำรวจเห็นเลยแล้วกันว่ากูเป็นอะไรเพื่อนเดี๋ยวมึงดู react ตำรวจนะ
เอาดิ
เหี้ยพี่อยู่ตรงเบียร์เนี่ย
สตาร์ทรถแก๊ส
เมื่อกี้มันบีบแต่อยู่ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย ถังขยะเอ้ยถังขยะ
เอ้ยถังขยะถังขยะเอ้ย
ถังขยะไอ้พงถังขยะ
เอ้ยถังขยะไอ้พงถังขยะ